สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า เพื่อนๆ มากินข้าวกัน <laughs> กินง่ายๆ สไตล์ยายต๊ะนะคะ จะตำน้ำพริก ไปเก็บไอ้นี่มา จะตำน้ำพริกปลาทู ไปเก็บฟักทอง ยอดฟักทอง ว่าจะมาตำน้ำพริกปลาทู ไม่ได้ตั้งใจว่าจะถ่ายคลิป ไปเจอเห็ด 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 ไปตื่นเต้นกับเห็ด ไปถ่ายคลิป มันก็ใช้เวลาเนาะ ถ่ายคลิป พอเข้ามาในบ้าน โอ้ย เวลามันสายแล้วนะเพื่อนๆ เวลามันสาย มันนะ มันเลยเวลาไปแล้วนี่ บ่าย 2 แล้วมั้งนี่ ตำน้ำพริกก็ต้องใช้เวลาหน่อย ก็เลยถือโอกาสกินแจ่วบอง เพราะนั้น ปลากระป๋อง เนื้อหมู ไข่ต้ม แค่นี้ก็เยอะแยะแล้ว อร่อยแล้วเพื่อนๆ มาเด้อ น้ำพริกเดี๋ยวค่อยไป <laughs> น้ำพริกเดี๋ยวค่อยตำพรุ่งนี้ นี่มะระ โอ้ย เมื่อวานแช่ไว้ว่าจะเอามากิน <laughs> ลืม มะระมาจากเมืองไหนเนี่ย ไม่ มันไม่ขมอะ <laughs> ขอกินมะระก่อนเด้อ มันจะได้แบบรสชาติมะระมะระนะ ลูกหนึ่ง 70-80 บาท มะระเนี่ย เพื่อน ลูกเดียว ผักไทยมาเมืองนอกมันแพง ถั่วฝักยาวก็แพงเนาะ ถั่วฝักยาวนะ ถ้าปลูกเมืองนอกได้นะ ขาย โอ้ รวย ถั่วฝักยาว มะเขือเปราะอะไรอย่างงี้นะ แต่มันปลูกยากอะเนาะ กว่าจะได้กิน ค่าส่งก็แพงอีกเนาะ ถ้าขายตามอินเทอร์เน็ตเนาะ <coughs> โอ้ย วันนี้ผู้ดีแท้ สามีไม่อยู่ กินกับข้าวเยอะแหละ <laughs> สามีไม่อยู่กินข้าวเยอะเลย <laughs> Mein Mann nicht zu Hause, ich habe genug zum Essen. Schweinefleisch, Eier, Fritteuse, Fischsting. <laughs> ไข่ต้มเหลือ จริงๆ ลืมไปแล้วแหละ มะระนั่น นึกได้ แช่น้ำไว้เมื่อวาน ลวกไม่ให้มันนิ่มเด้อเพื่อนๆ กำลังแบบพอดีกรุบๆ โอ้ โอ้ย ผักยายเยอะแยะเลย กินผักหลายอย่างจะเมาไหมเนี่ย แฟนยายยังไม่โทรมาเลย ยายคิดว่า นี่แหละ ตั้งแต่ยายแต่งงานกันนะ ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมา 14 ปี <coughs> เนี่ยครั้งที่สองที่ว่าต้องห่างกันนะ คือแบบว่าต้องห่างกันแบบนอนคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะ นอกนั้นจะอยู่ด้วยกันตลอด ยายกับแฟนยายนะ ยายคิดว่าคราวก่อนก็ไปนอนโรงพยาบาลอย่างนี้แหละ คราวก่อน แฟนยาย <coughs> ไปนอนโรงพยาบาลแบบอย่างเงี้ย แบบ ไม่ได้ป่วยไม่ได้อะไรนะ คราวก่อนก็เหมือนกัน น่าจะ 4 ปีที่แล้ว ไปนอนทำอะไรเนาะ ตอนนั้นยายจำไม่ได้ ตรวจคลื่นหัวใจ เออ ฮะ ครั้งที่สาม ครั้งที่สาม ครั้งแรกตอนแกเป็นลิ่มเลือด ลิ่มเลือดเป็นที่เมืองไทย แล้วก็กลับมาก็ได้ไปนอนโรงพยาบาล ตอนเย็นก็กินอันนี้แหละเพื่อนๆ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ ไอ้นั่นยายร่วงหมดละมั้งเพื่อนๆ ลูกพรุนน่ะ 5 วันไม่ได้เข้าไปสวน จำกระหน่อยเอ้ยพอ เมี่ยงปลาทูก็จะกิน น้ำพริกปลาทูก็จะกิน กินเมี่ยงปลาทูก่อนเนาะ ถ้ามันเหลือแล้วค่อยตำน้ำพริกปลาทู เอามาทอดเยอะๆ เลย <coughs> เอาปลาทูมาทอดเยอะๆ เลย แล้วก็เหลือก็ตำน้ำพริก ตำน้ำพริกแล้วก็แช่แข็งไว้ ตำน้ำพริกปลาทูแช่แข็งไว้ ได้นะเพื่อนๆ เวลามาอุ่นก็เติมน้ำหน่อย เติมน้ำหน่อย เติมปลาร้าหน่อย ก็ใช้ได้ แต่ยังไม่ต้องใส่มะนาวเนาะ มะนาวนี่แล้วแต่คนชอบ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ กินเยอะมากเลยวันนี้ โอ้ย <coughs> ตอนเย็นโน่น 2 ทุ่ม 3 ทุ่มกิน กินข้าวดึก คำใหญ่ไปไหมเนี่ย ครึ่งหนึ่งเนาะ เดี๋ยวมันไม่สวย ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะเพื่อนๆ เวลากินข้าวอะไรอย่างนี้เนาะ ยายก็บอกไม่ถูก บางคนก็ไม่ชอบ บางคนก็ชอบ บางคนก็จริงๆ ความจริงก็ ถ้าเรากินข้าวบนโต๊ะอาหาร กินข้าวตามธรรมดาปกติของเราเนาะ จากในโต๊ะอาหาร มันก็เสียมารยาทใช่ไหม ข้าวเต็มปากแล้วมาคุยกัน แต่ว่าการทำคลิปเพื่อนๆ อันนี้ก็แล้วแต่ใครแล้วแต่มันเนาะ อย่างยายกินเนี่ย คือบางทีมันก็เผลอตัวบางทีมันเหมือนกับว่าเรากินอย่างเดียวไม่พูดไม่จามันก็ยังไงอยู่ใช่ไหมเพื่อนๆเวลากินข้าวมันก็ต้องพูดบ้างอะไรอย่างเงี้ยบางทีข้าวอยู่ในปากเรามาพูดก็คือมันเป็นการที่เราทำคลิปอะ แต่ถ้าเรากินแบบ กับคนอื่นแบบไม่ได้ถ่ายคลิปมันก็เป็นอีกต่างหากเนาะเพราะว่า มารยาทเนาะคนอยู่ตั้งหลายคนเวลาเรากินเราก็จะไม่พูดที่ข้าวอยู่ในปากอันนี้คือเหมือนกับว่าเรากินคนเดียวเราถ่ายคลิปมันอยู่ในกล้องนะก็ต้องใช้พิจารณญาณในการรับชมเนาะเพื่อนๆเนาะ เราอยู่ในสังคมเรากินกับเพื่อนฝูงมันก็อีกต่างหากอันนี้มันกินถ่ายคลิปมันจำเป็นต้องพูดอะเพื่อนๆเนาะมันไม่พูดมันกินอย่างเดียวมันก็ยังไงไม่รู้ยายก็บอกไม่ถูกเนาะ บางคนก็บอกว่ากินหมดก่อนค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ย <coughs> บางทีกินอยู่อย่างเงี้ยน่ะมันนึกได้มันต้องพูดเดี๋ยวกว่าจะกินหมด บางคนก็จะบอกว่า เอ้ย ไม่พูดสักที กินอยู่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย ต่างคนต่างชอบเนาะต่างไม่ชอบก็ไม่ว่ากันเนาะเพื่อนๆ เนี่ย มันยายกินข้าวอย่างเงี้ยกินอยู่อย่างเดียวไม่พูดมันก็ยังไงอยู่เนาะ <laughs> เนาะ ปะแค่นี้แหละเพื่อนๆมันยาวแล้วจริงๆเนี่ยจะกินให้หมดก็หมดนะอิ่ม แต่ว่ามันอร่อย นิสัยยายใครๆก็รู้นะ ข้าวต้องให้เหลือ ต้องให้เหลือข้าวแค่นี้ <laughs> คิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ